ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนั่นคือแอนโทนีเอลังกานั่นเองนะครับนะก็ตัวนี้ เป็นตัวที่เพิ่งมีมาในปี 21 UCL นะจริงๆก็มีปี Live เลยแหละแต่ว่า stat มันเล่นไม่ได้นะพอปี 21 UCL มาก็น่าจะถ้าตีบวกเยอะๆบวก6บวก7บวก8นี่ก็น่าจะเอาไปเล่นใน full แมนยูกันได้อยู่นะแล้วคนนี้คือ เป็นนักเตะที่ แฟนแมนยูต้องการนะครับโอ้โหแล้วเปิดได้พอดีก็คือเอามารีวิวเลยนะก็ก่อนที่จะเข้าไปดู stat กันเดี๋ยวไปดูหน้าตานักเตะของ Elanga ก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันไปนี่ครับผมหน้าตานักเตะของแอนโทนีเอลังกานะครับก็มันยังไม่เปลี่ยนหน้านะเพราะว่ามันเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งขึ้นมาในทีมชุดใหญ่นะหน้าตาก็เป็นแบบประมาณเนี้ยนะ หน้าแบบมึนๆหน่อยหน้าเขาเรียกว่าหน้าการ์ตูนประมาณนั้นนะครับนะ เนาะ โดยคร่าวๆประมาณนี้นะหน้าตานะเดี๋ยวไปดู stat ข้างในดีกว่านะ ไปดูกันไป โอเคครับก็มาอยู่กันในหน้าตลาดของ FIFA 4 นะครับมาดู stat ของ Elanga กันก็มี2ปีนะปี 21 Live กับ 21 UCL นะครับนะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ 18 28 stat <laughs> นะสองคนนี้แต่ปีนี้คือมันเป็นปีที่ 21อ่ะมันมีทั้ง long shot finesse shot นะ คือพลังแฝงดีมากนะแต่เสียดายที่ปีนี้มันไม่มีอะไรเลยนะมันน่าจะมีสัก แฟร์อันนึงก็ได้หรืออะไรเนี่ยมันไม่มีเลยแต่ไม่เข้าใจว่า21มันมีนะแต่ว่าปี 21 U ไม่มีอะไรเลยงงเหมือนกันนะครับนะก็วันนี้เรามารีวิว Elanga กันอยู่ที่บวก6นะครับปี 21 UCL นะ จุดเด่นเลยนะของ Elanga คือความเร็วนะชีวิตจริงมันก็เร็วเหมือนกันนะกระชากแบบซ้ายขวาแบบกระชากเข้าไปได้หมดเลยนะ Elanga เล่นปีกก็เนี่ย speed ต้นความเร็วคล่องตัวเยอะมากนะนี่แค่บวก6เองนะคือส่วนมากถ้าเป็น full แมนยูกันเขาน่าจะตีกันประมาณบวก8ใช้นะบวก8นี่คือเล่นได้เลยนะใน full แมนยูนะแต่ว่า ได้แค่บวก6ก่อนนะตอนนี้นะเพราะมันตียากนะตัวยิ่งตัวราคา bug นี้ด้วยคนดักเต็มน่าจะตียากมากนะครับ ก็ stat คร่าวๆนะพลังการยิงก็93นะก็ถือว่าพอได้นะ ยิงตำแหน่งเยอะนะ99นี่ทำให้หาช่องดีนะ Elanga นะครับคล่องตัวขึ้น103นะครับปฏิกิริยาขึ้น100นะสมดุลก็99นะ เลี้ยงบอลอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะยิงโค้งปั่นได้นะ Elanga นะยิงโค้งพอได้อยู่ ความอึดก็ขึ้น90นะควบคุมอารมณ์ขึ้น90เหมือนกันแข็งแกร่ง82ก็มันตัวเล็กอยู่แล้วนะมันตัวเพิ่งขึ้นมาใหม่ก็แข็งแกร่งประมาณนี้แหละนะ จุดเด่นนะก็คือ speed ต้นความเร็วนะ อ่านเกมไอ้เรียกปฏิกิริยาได้แล้วก็เรื่องการทะลุช่องอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่เนาะ ประมาณนี้นะสำหรับ Elanga นะ เดี๋ยวไปดูข้างในทีมกันนะว่ายืนยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคครับก็แผนที่ใช้เป็นประมาณนี้นะ 4-2-3-1 นะคือเราจะมาอัดไฮไลท์ Elanga เราก็ต้องปั้นให้ Elanga ไปยืนหน้าเป้านะโรนัลโดไปยืนปีกแทนนะครับโอ้โหจริงๆชีวิตจริงก็คือ Elanga มันยืนปีกโดหน้าเป้าไงแต่ว่าเราจะมาอัดไฮไลท์ก็เลยให้ Elanga ยืนหน้าแล้วซึ่งมันเล่นดีมากนะครับแบบยืนหน้า ใส่พลังแฝง แค่นี้ใส่แทรกซึมนะที่แนะนำสำหรับ Elanga นะพลังแฝงโค้ชนะที่แนะนำก็คือมีแทรกซึมก่อน1อันนะอันนี้ต้องใช้เลยนะครับถ้าจะยืนหน้าเป้า แล้วก็เข้าปะทะอันนี้ต้องใช้เหมือนกันเพราะ Elanga มันออกแนวบางๆนิดนึงเพราะมัน นั้นรูปร่างผอมน้ำหนัก70มันก็บางๆหน่อยแนะนำให้ใส่กระทิงนะครับปะทะนะครับ และอีกอันหนึ่งตรงนี้คือเป็นปั่นอันนี้ก็ได้หรือไม่เป็นช่วยในเรื่องการยิงอ่ะถ้าหาได้นะเพราะว่ามันยิงไม่ค่อยจะดีมากนะแต่ก็ถือว่าแบบโอเคอ่ะแต่แบบช่วยให้มันยิงดีขึ้นดีกว่าเนาะก็แนะนำ3พลังแฝงนี้แล้วกันนะครับนะสำหรับคนที่จะเล่น Elanga นะ เนี่ยพอมาอยู่ใน full ก็นี่เลยได้ speed ต้นเพิ่ม117เลยนะครับอันนี้เวลยังไม่ตันนะ เวลตันก็ประมาณ119เกือบ120นะมันเร็วมากนะ ความเร็วก็113คล่องตัวอะไรอย่างนี้นะได้ยิงไกลเพิ่มอีกด้วยนะครับสำหรับ full แมนยูเนาะ นะครับผมแต่ถ้าเป็นแมนยูไอ้นั่นอีกก็จะได้เพิ่มอีกเพิ่มการจบสกอร์อะไรอีกนะแต่แค่นี้ก็โหดแล้วนะครับไฮไลท์บอกเลยเยอะมากนะปั้นเต็มที่นะครับ <laughs> โอเค ไปดู team color กัน ก็อันนี้แมนยูเนี่ยมันจะได้ speed ต้นกับยิงไกลใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็น full แมนยูไอเนี่ยแบบปัจจุบันอ่ะ มันจะได้จบสกอร์ควบคุมอารมณ์เปิดบอลนี่คือปฏิกิริยาเพิ่มอีกมันจะทำให้ Elanga มันโหดขึ้นอีกนะครับถ้าทำแมนยูปัจจุบันเนาะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูเทคนิคทีม ใช้เป็นประมาณนี้นะ เทคนิคนักเตะประมาณนี้เลยนะ Elanga ขึ้น3ลง1 AR 1 DP 1 SR 1ก็เซตเดิมนะที่เขาใช้กัน นะครับบทบาทก็ไม่มีอะไรให้บูโน่ไป เดี๋ยวบูโน่เดี๋ยวว่าจะมีรีวิวนะบูโน่แคปบวก8นะเดี๋ยวจัดแน่นอนนะแต่เดี๋ยวตอนนี้ ไปดูไฮไลท์ Elanga กันก่อนนะว่าจะยิงโกงยิงโหดขนาดไหนนะครับจะเก่งขนาดไหนไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ Elanga กันนะครับนะแอนโทนี Elanga ก็ช็อตนี้นี่เขาได้ AI เนี่ยวิ่งมาเบียดได้นะมันคือแบบ AI มันสามารถเบียดได้นิดๆหน่อยๆถูๆไถๆได้นะมีความพอมีความแข็งนะครับ เพราะมาจากไอ้เนี่ยมั้งไอ้พลังแฝงไอ้เข้าปะทะไอ้นั่นน่ะก็เลยช่วยให้เบียดได้นะ แล้วมาที่เบคแฮมครับตรงนี้ Elanga ทำตรงนี้ล้ำหน้าไปแล้วแต่ก็ยิงลูกนี้เบาไปหน่อยบางช็อตมันก็ยิงเบาบางช็อตก็ยิงแรงนะแล้วแต่ช็อตนะครับ Elanga นะ ตอนนี้ฝั่งเปิดมาแล้ว DKR เซฟได้ครับสวนครับผมไปที่เบคแฮม แล้ว Elanga ครับชี้ทำช่องแล้วเบคจ่ายตัดหลังตัดลายหมดเลยครับผมเช็คล้ำหน้าพลาดด้วยแล้วลูกนี้ก็ปั่นเข้าไปนิ่มๆครับผม หลุดบันดวนลูกนี้ก็คือมันก็ต้องเข้าอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ว่าตัวมันเก่งหรอกแต่มันคือมันต้องเข้าอยู่แล้วนะประตูโล่งๆขนาดนั้นนะ หลุดดวนเดี่ยวก็ปั่นเข้าไปครับสวยงาม Elanga ตัดลายหมดเลยครับเช็คล้ำหน้าพลาดนะครับ ต่อมาครับ Elanga จะได้สวนกลับครับตอนนี้มาที่ Elanga อีกทีหนึ่ง จ่ายได้นะจ่ายออกมาให้โรนัลโดครับไหลออกมาข้างล่าง แล้ววิ่งเข้าไปแล้ว Elanga ว่าไงโรนัลโดยัดมาถึงบูโน่ไหลต่อเบคแฮมเห็น Elanga แปะเน้นๆเข้าไปเลยครับผม ก็ถือว่าพอยิงได้นะการยิงนี่ให้ เต็ม10นี่ให้สัก 7.5 แล้วกันนะประมาณเกือบ8นะบางช็อตก็ยิงดีบางช็อตก็ยิงไม่ดีนะ ประมาณ 7.58 แล้วกันนะที่เท่าที่เล่นมาเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะเรื่องการยิงนะครับ แล้วก็ AI นี่คือสามารถเบียดได้แล้วก็แบบการพลิกตรงพลิกตัวก็ดีนะและลูกนี้หาช่องอีกแล้วเบคก็จ่ายให้นะดูช็อตเบียดนะครับเห็นไหมมันก็ถือว่าเบียดได้นะเพราะมีพลังแฝงกระทิงด้วยแหละ แล้วช็อตนี้เบคครับยังไงเบคแฮมเปิดไปได้ก็ย้อนมาก่อนครับรอยคีน โรนัลโด จ่ายไม่ได้ก็มาให้บูโน่ก่อนครับอ้าวแล้วลูกนี้บูโน่ไม่จับบอลย้อนมาปอกบาชิงไวถึง Elanga และยิงเข้าไปมาลูกนี้มันก็คือมันก็ยิงได้ คือ AI มันดีอยู่นะเป็นแบบหน้าการ์ตูนก็จริงแต่ AI ยังดีอยู่นะครับ <laughs> นะ ตอนนี้ก็สวยงามอยู่นะชิงไวและยิงเลยนะ Elanga ต่อมาครับรอยคีนไหลมาเบคแล้ว Elanga ทำช่องแล้วเบคดึงจังหวะแล้วไปแล้วครับความเร็วมันมีอยู่แล้วนะ Elanga แล้วล็อกหนึ่งทีโยกเข้าในแล้วลูกนี้ได้โลเน้นๆก็เข้าไปครับนะมันก็ยิงได้นะ การยิงก็บอกไปว่าประมาณ 7.58 แล้วกันประมาณนั้นก็ถือว่ายิงได้นะครับ ไม่ได้ว่ายิงแบบเฮ้ยยิงเบาจัดจนแบบว่าไม่เข้าอะไรเงี้ยก็ลูกนี้ก็โลได้ลูกก็ โอเคอยู่นะลูกก็แรงอยู่นะครับ แล้วช็อตนี้รอยคีนครับมาให้เบค แล้วทำช่องไปอีกแล้วเบคเปิดข้ามฟากแล้วยิงเลยโดยไม่ต้องจับเห็นไหมก็คมเหมือนกันนะ คือแบบปีที่แบบ stat อย่างขนาดน้อยๆขนาดนี้ยิงได้ขนาดนี้ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ Elanga นะได้ AI มาเต็มๆเลยนะตรงนี้ <laughs> นะครับอวยฟูแมนยูเน้นๆเลยนะโอ้โหแบบ stat แค่นี้แต่ยิงได้ขนาดเนี้ยคือมันดีมากเลยนะ โอ้โห อวยคมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะมาช็อตนี้บูโน่ครับข้างล่างเอาจะจ่ายยังไงไม่ได้ยังจิ้มได้ครับมาที่ Elanga แล้ว จ่ายมาให้โรนัลโดครับผม โรนัลโดลากและโลเข้าไปครับลูกนี้ Elanga assist นะครับก็เลยเอามานะและนี่ไปดีใจกับ Elanga เลย <laughs> นะขอบคุณมากไอ้น้องที่ไหลพี่ยิงนะอะไรประมาณนี้ ช็อตต่อมาครับ ป็อกบาตัดได้ครับมาที่มาต้า ไหลมาบูโน่เฟรนันเดสล็อกหนึ่งทีแล้วมาให้ Elanga ทำช่องดีมากนะ แต่ลูกนี้เห็นว่าช็อตบางช็อตมันก็จะยิงเบาๆนะแบบโลได้ลูกนี้น่าเข้ามากแต่ไม่เข้านะยิงเบาเฉยนะครับประตูปัดได้ แล้วช็อตต่อมาครับตักข้ามมาเบคแฮม เบคยังไงเอาบอลลงก่อนนานมาก ย้อนมาก่อนครับที่รอยคีนปอกบาชิงไว Elanga และลูกนี้จ่ายไปแบบไม่ล้ำหน้าครับเขาเช็คพลาดอีกแล้วโลเข้าไปครับบูโน่นะ assist ให้บูโน่นะช็อตนี้ก็เอามาเหมือนกันนะช็อต assist นะช็อตยิงกับช็อต assist นะครับสำหรับ Elanga บูโน่นี่เดี๋ยวมีรีวิวแน่นะเดี๋ยวรอให้21U ช่วงนี้แบบว่ารีวิวตัวที่สำคัญสำคัญก่อนนะเดี๋ยวบูโน่จัดไปนะบวก8 แต่ช็อตนี้แย่งมาได้ครับบูโน่แล้ว Elanga เห็นมาชี้อีกแล้วชี้อีกแล้วก็มาอีกแล้วครับจ่ายลูกนี้แล้วยิงเข้าไปเนี่ยมันก็ได้นะการยิงมันก็โอเคมากเลยนะไม่ได้แบบว่ายิงแบบแป๊กหรืออะไรเลยนะยิงโอเคมากเลยนะ Elanga นะ ยืนหน้าเป้านี่โอเคจัดเลยนะ แล้วพลังแฝงไอ้ที่แทรกซึมบนหัวที่พอมันขึ้นปุ๊บมันก็วิ่งทำช่องดีมากนะโอ้โหโคตรสุด นะแนะนำ3พลังแฝงนั้นเลยนะที่แนะนำไว้ตอนแรกเนาะ มาแล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายครับมาต้ามาให้รอยคีน คืนนิดนึงแล้วเห็นไหมพลังแฝงขึ้นจ่ายตัดหลังไปเลยนะดูดิความเร็วมันไม่น้อยเลยแล้วลูกนี้ตัดเข้าในปั่นคมๆมาโอ้โห คมจริงนะครับมันก็ยิงได้อะคือมันยิงโอเคเลยนะไม่ได้แบบว่าขี้เหร่เลยนั่นยิงดีมากนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของ Elanga นะ21 UCL บวก6นะก็ใครที่ หามาได้นะตัวนี้นะก็เอามาเล่น full แมนยูได้นะตีบวกเยอะๆนะครับ เล่นจริงได้นะใน full แมนยูนะเล่นได้เลยนะก็ ใครชอบใจ การรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆ
Upside down.